เอาความคืบหน้าล่าสุดท่านผู้ชม ปฏิบัติหน้าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเมื่อเช้าที่ผ่านมาเอาเมื่อวานนี้สิเมื่อวาน ได้ลงนามห้าม เร่ขาย ตั้งแผงลอยใบกระท่อมกับน้ำกระท่อม โดยเฉพาะการควบคุมจุดห้ามขายอยู่ใกล้สถานศึกษาในระยะ หนึ่งพัน เมตรหรือ หนึ่ง กิโล ฝ่าฝืนปรับ ห้าหมื่น บาท ไอ้ขายใบกระท่อมเนี่ยน้อง แล้วก็น้ำกระท่อมเป็นขวดๆ
ค่ะ
จำได้ไหม
จำได้
ไม่ใช่จำได้ทุกวันนี้ยังมีไหม
มัน
ขึ้นเลย คุณสมศักดิ์เทพสุทินเมื่อวานนี้ ใช่ไหม ร่วมกับรัฐมนตรียุติธรรมทวีสอดส่อง
วัน เอ่อ เมื่อวาน
นี่ฮะ
ที่สำนักงานปปส.
ร่วมกันลงนามในประกาศกระทรวงยุติธรรม ที่สำนักงานปปส และประกาศกระทรวงสาธารณสุขเรื่อง กำหนดสถานที่วิธีการหรือลักษณะต้องห้ามในการขายใบกระท่อม ประกาศแล้ว รัฐมนตรีสมศักดิ์บอกว่ายังไง
พืชกระท่อมเป็นพืชที่มีความผูกพันกับวิถีชีวิตของประชาชนในหลายพื้นที่
อืม
ซึ่งพรบพืชกระท่อมปี หกห้า เนี่ยเจตนารมณ์ก็เพื่อจะปลดล็อกจากสถานะยาเสพติดคืนสิทธิ์ให้กับประชาชนใช้ประโยชน์ได้อย่างสร้างสรรค์ทางด้านสุขภาพและด้านเศรษฐกิจ
อย่างไรก็ตาม
รัฐยังคงต้องมีมาตรการควบคุมเพื่อป้องกันการใช้ในทางที่ผิด
แล้ว
ซึ่งอาจเกิดผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชนและความสงบเรียบร้อยของสังคม
อืม และ
เดี๋ยวนะคะ มันหายไป มันหมดจบแล้ว เดี๋ยวต้องเข้าไปในนี้หรือเปล่า
สังคมโดยรวมใช่ไหม คุณสมศักดิ์บอกว่าประกาศร่วมระหว่างกระทรวงสาธารณสุขกับกระทรวงยุติธรรมในวันนี้ก็คือเมื่อวานมีวัตถุประสงค์เพื่อควบคุมการเร่ขาย
อ่ะ และตั้งแผงลอยขายใบกระท่อมในที่สาธารณะค่ะ
โดยเฉพาะ
รัศมีไม่เกินพันเมตรหรือหนึ่งกิโลเมตรจากแนวรั้วของสถานศึกษา
เพื่อ
คุ้มครองกลุ่มเปราะบางและดูแลความปลอดภัยของสังคมโดยรวม
ทั้งนี้ในมุมของพืชกระท่อมในเชิงอุตสาหกรรม ต้องบอกว่าการปลดล็อกพืชกระท่อมออกจากบัญชียาเสพติดในตอนแรก ไม่ใช่ว่าจะให้พี่น้องประชาชนมาใช้ใบกระท่อมหรือพืชกระท่อมแบบสุรุ่ยสุร่ายโดยเฉพาะอย่างยิ่งเด็กและเยาวชนหรือคนที่ไม่สมควรเข้าไปยุ่งเกี่ยว ก็เลยต้องมีการจัดระเบียบขึ้นมาเพราะในภาคอุตสาหกรรมเนี่ยมันเกิดประโยชน์รวมถึงทางการแพทย์ก้าวหน้ามาก อาจได้ทราบว่ากระท่อมมีสารที่เรียกว่าไมทราไจนินและเซเว่นไฮดรอกซีไมทราไจนิน ถ้าแยกออกมาเป็นสารเข้มข้นแล้วจำหน่ายได้ราคาแพง อย่างเซเว่นไฮดรอกซีไมทราไจนิน ราคาของสารสกัดหนึ่งลิตร แปดแสนบาท ส่วนไมทราไจนิน ความเข้มข้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ราคาสกัดหนึ่งลิตร แปดแสนบาทเช่นเดียวกัน ซึ่งมันคนละเรื่องอันนี้คือการสกัด สกัดสารออกมาจากพืชกระท่อม อาจจะไม่ใช่เอาใบกระท่อมมาวางขายรวมถึงต้มน้ำกระท่อมกันเป็นอุตสาหกรรมกันในครัวเรือน การสกัดพืชกระท่อมนั้นมันเป็นงานของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ซึ่งได้ค้นพบวิธีสกัด อันนั้นก็เดินหน้าต่อแต่ที่ควบคุมตอนนี้เนี่ยก็คือการเร่ขายการตั้งแผงลอยถูกไหมน้องไบรท์
ใกล้สถานศึกษา
ปัจจุบัน การขายใบกระท่อมและน้ำต้มใบกระท่อมในลักษณะเร่ขายหรือตั้งแผงลอยในที่สาธารณะและตามท้องถนน
รวมถึงขายใกล้ๆสถานศึกษาเนี่ย
คือรวมกันด้วย ถูกไหม
ทำให้เด็กและเยาวชนกลุ่มเปราะบางเนี่ยสามารถหาซื้อใบกระท่อมหรือน้ำต้มใบกระท่อมเอาไปใช้ในทางที่ผิดได้โดยง่าย
เพราะรัฐบาล
รัฐบาลได้รับข้อร้องเรียนจากประชาชนจำนวนมากเลยให้แก้ปัญหาเรื่องนี้โดยด่วน
อืม อ้าวฟังดีๆแปลว่าบังคับใช้แล้วนะลงนามถูกไหม หนึ่งห้ามผู้ใดขายใบกระท่อมและน้ำต้มใบกระท่อมในสถานที่ซึ่งตั้งอยู่ในระยะห่างไม่เกินพันเมตรคือหนึ่งกิโล จากแนวรั้วหรือแนวเขตสถานศึกษา สองห้ามผู้ใดขายใบกระท่อมและน้ำต้มใบกระท่อมโดยวิธีการลักษณะเร่ขาย หรือจัดตั้งแผงลอย นั่นก็แปลว่าหนึ่งเข้มข้นเลย ขายยังไงรูปแบบไหนก็ตามที ห้ามใกล้สถานศึกษาหนึ่งกิโล แต่ข้อที่สอง ก็ห้ามเร่ขายหรือตั้งแผงลอยขาย เข้าใจตรงกันนะ ก็คือห้ามผู้ใด จัดตั้งแผงลอยหรือขายลักษณะเร่ขาย จะมีผลบังคับใช้เมื่อพ้นกำหนดสามสิบวันนับแต่วันประกาศราชกิจจานุเบกษา โทษเบาๆ ผู้ฝ่าฝืน
ปรับ ห้าหมื่น บาทค่ะ
ปรับ ห้าหมื่น อาจท่านผู้ชมหลายท่านบอกเข้ามาใหญ่ตรงนั้นตรงนี้ ประชาชนพบเห็น
ก็สามารถแจ้งข้อมูลไปที่สำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดภาคได้ทุกแห่งค่ะ
ใช้เบอร์สายด่วนไหม
สายด่วนยาเสพติดปปสหมายเลขหนึ่งสามแปดหกได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ
อ้าวนี่
อ่ะห้ามเร่ขาย
ท่านผู้ชม
ห้ามตั้งแผงลอย
อืม อ่ะใบกระท่อมกับน้ำกระท่อมนะ เข้าใจตรงกันตามนี้ แล้วก็ดูกันต่ออีก อยู่ไหนแล้ว แป๊บหนึ่งนะครับ